สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ วันนี้หายไปทั้งวันนะทุกท่าน เอฟ ซี ก็คงจะ สงสัยว่าปกติผมไม่เคยหาย ผมไม่ได้ไปนอนหรืออะไรทุกท่านนี่ กำลังสร้างนะทุกท่าน เออโอ้ที่บ้านผมมีแต่รถสร้างนะซาเล้งก็สร้าง รถไถก็สร้าง สามล้อก็สร้างโอ้สร้างหมดเลย นะท่าน โอ้บ้านผมนี่เหมาะกับนะท่าน ดู ข้าวของระเกะระกะเต็มไปหมดเลยทุกท่าน ขนาดหน้าบ้านกว้างขวางนะนี่ยังไม่มีที่จะเดินเลย ท่านบ้านเล็กๆนี่จะขนาดไหน เอา นะสรุปนะทุกท่านผมก็ ทำ นะครับ กระบะนะทุกท่านทำกระบะนะครับ อืมเชื่อมเหล็กทำกระบะตัวนี้นะ เออสามารถเปิดได้อันนี้ก็สามารถเปิด service แบตได้นะทุกท่าน นะครับที่สำคัญนะฮะ ที่สำคัญเลยทุกท่านดู นะครับ เอฟ ซี ดูนะ ที่สำคัญ <laughs> ดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำให้ดู มันสามารถมีตัวล็อกตรงนี้ นี่ ล็อกสองข้างเหมือนรถดำ นะ นี่ทุกท่าน สามารถยกดำได้นะ อ่าสามารถยกดำได้เหมือนรถดำเลย อ่าไม่พอนะท่านไม่พอ นะดูว่ามันจะมีอะไรอีก นี่ แล้วก็ล็อกตรงนี้ ล็อก ไม่มีขยับท่าน ดู ดู สามารถขึ้นเหยียบได้ไม่มีไม่มีเอ็นไม่มีหัก ดูนะที่สำคัญนี่ นี่ทุกท่าน จุดพีค เปิดท้ายได้ เหมือนรถยนต์เลย <laughs> นี่ ที่สำคัญเปิดท้ายนะ เปิดท้ายยกดั้มได้ สมมุติว่ามีคนจะซ้อนท้ายกับเราใช่ไหมล่ะเออเอาคนบ้าเห็ดไปด้วยนี่ก็นั่งตรงนี้ นี่นั่งตรงนี้ทุกท่านนี่นั่งลงเลย เดี๋ยวเอาไม้มารองก่อนเปื้อนตูด สมมติว่าเราต้องซ้อนคนไปนี่นั่งตรงนี้ <laughs> โอ้ สบาย
เอาลงมีซอง
เออ อันนี้สำหรับ คนนั่งด้านหลังนะทุกท่านอ่า มีที่นั่งสำหรับคนด้านหลัง นะครับกระบะสามารถเปิด เปิดท้ายได้แล้วก็ดัมได้นะท่านนี่ สมมุติว่าเราขนหิน ขนหินขนทรายเนาะนะครับเราไม่ต้องเอาจอบ เกลี่ยลงนะท่านอ่า เราไม่ต้องไปขุดไปอะไรเลย นี่ ดำลงอย่างนี้เลย นี่ ดำลงแบบนี้เลย สมมติว่าเราขนหินขึ้นมาเต็มคันรถ ดำลงอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยจบ นะทุกท่าน นะ พอเราดำเสร็จแล้วก็ ล็อกไว้เหมือนเดิม อ่า มันตัวตัวล็อกของมันมันก็จะมี ไอตัวนี้นะท่าน นี่นี่นี่ ตัวล็อกของมันพอเราล็อกปุ๊บมันก็จะอยู่เลย เห็นไหม เราทำ ผมทำที่ล็อกแบบนี้ ฝั่งโน้นก็เหมือนกัน ล็อกเอาไว้ตรงนี้เวลาตกหลุมตกอะไรมันจะได้ไม่เคลื่อนออกมาพอมันเคลื่อนออกมาเดี๋ยวไอตัวดำมันจะดำเองได้เพราะนั้นมีตัวนี้มาล็อกเอาไว้ ถ้าจะให้ดีก็ใส่กุญแจล็อกไปเลยจบ จะได้ไม่ต้องเปิดนะ เออเอา เดี๋ยวทดลองเทสระบบนะท่าน เดี๋ยวลองขี่ดูนะ ว่าเป็นยังไง นะ เวลาเราอยากจะปิดท้ายเราก็ปิดได้นะท่านนี่ เหลือปูแผ่นนะท่านเสริมเหล็กนิดหน่อยแล้วก็ปูแผ่น แผ่นพื้นนะฮะ นะ โอ้ เออ สวยงาม อืม โอเคเจ้า ถึงที่หมายแล้วก็ดำเลยทีนี้ ดำลงเลย เอาไว้ขนดินขนอะไรไป นี่ดำอย่างนี้ ก็สามารถ ทำเหมือนรถยนต์เลยนะท่าน นี่ แข็งแรงนะพี่น้องเอ้ย เออแจ๋ว ไม่น่าเชื่อ นะครับว่าจะทำได้ถึงขนาดนี้ <laughs> อยากจะดำแบบเปิดท้ายเลยก็ได้นี่ นี่ ดำแบบเปิดท้ายนี่ ได้เหมือนกันทุกท่าน อันนี้คือดำแบบเปิดท้ายนะ ขนกระบะปูนได้นะท่านใส่กระบะปูนใส่อะไรได้ ใส่พวกถังน้ำถังอะไรได้ นะ เดี๋ยวปูแผ่นปูอะไรก็โอเคเลยนี่เห็นไหม ใส่ถังน้ำได้หลายใบนะทุกท่านน่าจะประมาณสี่ห้าใบ นะครับ ใส่ถังน้ำได้ขนลังอุปกรณ์อะไรได้นะท่าน ขนกระบะปูนก็ยังได้เลย ลองดู ขนกระบะปูนได้ทุกท่าน อ่ากระบะปูนได้ วิ่งได้หรือเปล่าลองดู ขนกระบะปูน ขนกระบะปูนได้นะพี่น้องเอ้ย อืมแจ๋ว กระบะปูนไปไว้ที่โน่นก่อน กระบะผมก็ไม่ได้ทำใหญ่มากนะ ทำพอดี ถ้าทำใหญ่มากมันจะเกินกำลังรถนะ อ่า เรียบร้อย โอ้รถบ้านผมนี่สร้างหมดเลยนะ รถสร้างหมดเลย โชคมันนิ่มนะท่าน บรรทุก กระบะกุ้งนะไปต่อกุ้งได้สบายชิวๆ อืม อ่ะวันนี้ก็ยังไม่ได้ปูพื้นนะท่าน เดี๋ยว อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะปูพื้นนะท่านเอาแผ่น หาแผ่นไม้หาอะไรมาปูพื้นนะปูพื้นแล้วก็เสริมเหล็ก นะปิดแอมแอมฝานะแอมฝานี้ก็แอม เราเวลาเราจะขนหินขนอะไรก็สบาย นะครับเออ เอาหินเอาอะไรไปก็สบายๆเลยทีนี้ เอาเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้พอก่อน เดี๋ยวไปต่อกุ้งก่อนนะท่าน เออฝากไว้เท่านี้ก่อน นะครับ สวัสดีครับ